สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหินโคนนะครับ หินโคนเป็นหินที่ใช้กันมานาน แล้วสีข้าวสวย ที่สำคัญคือประหยัดครับ เราสามารถจะพอกกากเพชรเองได้ นี่ครับ แล้วก็เลือกขนาดได้เนี่ยผสมกากเพชรด้วยตัวเองนะครับ เรามีเครื่องผสมที่สำหรับใช้ในผสมกากเพชรโรงสีโดยเฉพาะ แล้วก็ได้ความหนาแน่นสูตรผสมตามสูตรที่เราต้องการครับ ผมมีเครื่องถ่วงลูกหินนะครับ แบบพอกนะรับจ้างพอกด้วยครับ พอกเสร็จแล้วเราก็มากลึงให้กลม balance ถ่วงน้ำหนัก ให้วิ่งแล้วนิ่มนวลครับ ทั้งหินโคน หินขนาดเล็กขนาดใหญ่ครับ นี่เรากำลังโชว์ถ่วง balance ครับ หลังจากเรากลึงแล้วเรามา balance อีกครั้งหนึ่ง เวลาไปใช้เครื่องสีก็จะนิ่มนวลครับ นี่การเข้าพิมพ์แล้วก็ออกจากพิมพ์นะครับ เรามีพิมพ์หลายขนาดครับ ให้ท่านเลือกตามที่ท่านได้ใช้ครับ มีตั้งแต่ขนาด8พอก10ไปถึง 30 32 และ 40 42 ครับ หินโคนนะครับ เป็นหินที่ใช้ดีสำหรับข้าวจมูกสวยแล้วก็เม็ดยาวนะครับ ประเทศไทยนี่เป็นข้าวเมล็ดยาวนะครับ สีข้าวสวยด้วยหินโคน แล้วขอแนะนำครับ หินขัดขาวแนวนอน ซึ่งปัจจุบันโรงสีขนาดย่อมๆเนี่ยนิยมมาก ผมได้มาปรับให้เป็นรุ่นใหม่ วิ่งป้อนด้วย feeder หินโคนครับ หินโคนสำเร็จ พร้อมใช้จากยนต์ผลดี สวัสดีครับ เราอยู่ใกล้รับใช้ท่านทันท่วงที ขอบคุณครับ